สวัสดีครับผม อยู่กับพี่ CJ กับสูตรอันกล้ามใหญ่นะฮะ อันนี้จะไป ล่า มนุษย์เลื่อยยนต์สถานที่เกิดก็คือ ตรงนี้ฮะ อันนี้ผมอาจเป็นเทคที่สองอะเทคแรกนั้นไม่ดีเสียงเกมมันดังไป โอเค เอารถแล้วกัน60 fps ก่อนจะได้ลื่น ปึ๊บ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  เอ้ามันไม่ได้เสกรถเลย เปิ้ง เดี๋ยวไปหาลงน้ำเบีย
ครับขอสวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายพ่อแม่ที่เคารพรักทุกท่านทุกคนนะครับ
แม่งทำไมกูกดใช้สูตรไม่ค่อยได้เลย
ครับข่าวเลขในเช้าของวันพุธ
เบรกเอียด
ที่ 28 กรกฎาคม พ.ศ. 2564 ครับ
ปึ้ง
แรม4 ค่ำเดือน8ครับสำหรับเช้านี้ก็มีเรื่องแจ้ง
ไปฮะ ขับไปเลย
ให้พ่อแม่พี่น้องได้รับทราบอยู่ 2-3 เรื่องนะครับ
ต้องทำสูตรก่อนดิไม่ได้
ครับเรื่องแรกก็ได้รับหนังสือมาจาก
ถ้าไปแล้วทำสูตรแล้วมันบั๊ก ถ้าจะทำก็ทำตอนนี้เลยทำสูตร
สำนักเจ้าคณะอำเภอวานรนิวาสนะครับ ครับเนื่องจากเหตุการณ์ปัจจุบันนะครับ โรคระบาด โควิดนะครับไวรัสโคโรนา โควิด -19 นะครับระบาดหนัก
ทำสูตรเลย รีบทำไป
ประชาชนติด
หาคู่หูหน่อยดีกว่า
โรค หัวใจล้มตายเป็นจำนวนมาก
รู้สิ
และ เดี๋ยวนี้ชาวอำเภอวานรนิวาส ติดโรคนี้เป็นจำนวนมากจนโรงพยาบาลบ่มีเตียงรองรับนะครับ ก็ได้สร้างโรงพยาบาลสนามเพิ่มเติมขึ้นมา แต่ยังบ่ พอนะครับเตียงสนามก็อีก295เตียงอยู่โรงเรียน21นะครับตอนนี้ก็ล้นนะครับเต็ม ก็เลย ตอนนี้ก็ทั้ง โรงเรียนเพิ่นก็
แป๊บหนึ่ง
เตรียม สถานที่เพิ่มอีกประมาณ 50 เตียงนะครับ
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง มา ลูซี่ขึ้นรถ
เพื่อแบ่งเบาความทุกข์ และช่วยเหลือพี่น้องลูกหลานชาวอำเภอวานร
ไปไป
นิวาสนะครับ
อาจเป็นเทคสองละ
กำลังจะ
เทคแรกเสียงเกมดังไป
ขอบริจาคนำพ่อแม่พี่น้องนะครับเสบียงอาหาร
ไม่ได้ไม่ได้เลย วู
สิ่งของเครื่อ้งใช้เพื่อบรรเทาความทุกข์ยาก
ไม่ได้ไม่ได้
ในระหว่างรักษาตัว
ไปเลย
อยู่โรงพยาบาลสนามนะครับของพี่น้องประชาชนชาวอำเภอวานรนิวาส
บึ้มบืน
ของเรา เจ้าคณะตำบล ทุกตำบล
ไปใกล้ถึงละ
นะครับ ขอความอนุเคราะห์เมตตาจาก
เลี้ยวไปด
พ่อแม่พี่น้อง
ิ
ครับจังไดก็สิได้ตั้งต้นไปทั้งผู้สาธิตนะครับ
ไปฮะ
ผู้มีจิตศรัทธาร่วม
ไป
บริจาคกันนะครับ มีสิ่งของเล็กๆน้อยๆก็มานะครับ
เกือบชนเลยเฮียรถบรรทุกเลี้ยวยากว่ะ
ปัจจัยรวบรวมส่งทั้ง
โหเลี้ยวยากมาก
เจ้าคณะเพิ่น ครับอีกเรื่องนึงก็เมื่อวานนี้ทั้งผู้นำเขา
ไปฮะ ถึงละ
ไปปรึกษากันนะครับ
โห
ฝ่ายปกครองฝ่ายบริหารนะครับ ทางอบต.
มาถึงละ
เกี่ยวกับ
ต้องปรับบรรยากาศไหม
สถานที่รองรับ
เรื่อง
พ่อแม่พี่น้องของเฮานะครับเพราะว่า
เวลา มันต้องค่ำๆหน่อยไม่ได้
หลังจากรักษาก็ต้องมากักตัวอีกนะครับ
โอเค
ก็ได้ปรึกษาหารือกันเมื่อวานนะครับ
ไปฮะ
เอาก็ประมาณ 7 ห้องประมาณ 10 ห้องนะครับ
มาถึงแล้วจ้า
เพราะว่า
โอ้มาผิดทางเฮียมอยู่ข้างล่าง
ในตำบลเฮาตอนนี้ก็ กำลังรักษาอยู่ประมาณ
เดี๋ยว
9 คนนะครับ ก็สิได้ ออกมาก็ต้องมากักตัว
ยิงมันลูซี่ ลูซี่ยิงมัน
รออาการอีกนะครับ
ดูลูซี่ยิงมัน ด้วย สวยสวยไม่ใช่ด้วยเฮีย
ที่รองรับ
เฮียยิงมันลูซี่สวย ยิงมันเลยยิงมันอีกดิ
ลงไปเมื่อวานก็ได้รับ
ยิงมันยิงมัน
ยาวัคซีนนะครับ
ยิงมันยิงมัน
ไป กับโรคป่วยนะครับ
ยิงมัน เดี๋ยว
ไปมา
ล่อมันลงข้างล่างก่อน
4 ขวดนะครับ มาให้ทางประจำหมู่บ้านนะครับ
มันก็ยิงมันด้วย มาถึงละลงดูสิ
โอ้
ลง
พ่อแม่พี่น้องนะครับ
<laughs> อัดมันดิ
อายุต่ำกว่า 4 เดือนนะครับเพิ่นก็บ่ให้ฉีด
อัดมันดิ อัดมันดิ อัดมันดิ
4 เดือนขึ้นไป ฉีดได้นะครับ
ลูซี่มันอัดไม่ปล่อยเฮีย
ควายที่
ยิงมันดิเฮียซีเจ
ได้ก็
มันเล็งแต่ผมด้วยนะประเด็น
ครับรักษานะครับ
บอกแค่นี้เลยว่าโดนทุกดอกไอ้เหี้ย
พ่อแม่พี่น้อง ครับ
มา
เรื่องประชาสัมพันธ์ก็
ไอ้เหี้ย
ตอนนี้ก็มีแค่นี้นะครับ
แม่งไอ้สัตว์
ครับสวัสดีครับ
เปิ้งเปิ้ง เปิ้งเปิ้ง เปิ้ง เปิ้งเปิ้ง เอาปืนนี้แล้วกัน หยุดเคเหี้ย ลูกซองยิงลนฟื้นเฟรมตกมาก อย่างเงี้ย หยุดอยู่ตรงนั้นเลย ไอ้โง่ เอาดีเฮียมึงเอาดี เอาดีเฮียมึงเอาดี ยิงเลยมึงเอาดีมึงเอาดีลูซี่ยิงมัน เยี่ยมมากเลยลูซี่ คุ้มค่ากับการเอามันยิง มีดเอามาเดี๋ยวก็หาย ต้องไปกระทืบหน่อย ลูซี่ยิงมันลูซี่เดี๋ยวเดินขึ้นมาลูซี่ ยิงมันสวย เฮ้ยยิงมันยิงมันลุงยิงมันยิงมัน ยิงมันลูซี่ เยี่ยมมากลูซี่ ลูซี่เอามันอีก ชนชนชน อยู่ไหนแล้วไอ้เหี้ย ยิงสวย ชนเลย ชนเลย ยิงต่อไป มอน ฮุดเวิร์กนะกูเป็นมวยนะไอ้เหี้ย อย่ามาห้าวไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยมาดิ เหี้ยยิงรัว ยิงนี่เลย ยิงไข่ เอาเลย ลูซี่ยิงมันลูซี่ยิงยิง ยิงมันโอ้โหเรียบร้อย ลูซี่โคตรโหดฮะ ผมจะต้องนี่แหละ RPG ไม่ใช่ระเบิด เดี๋ยวให้กูเล่นหน่อยเฮียไม่ได้ไม่ได้ เปิง แป้ง แป้งระเบิดเลยนะเว้ย ตายเลยเถอะไอ้เหี้ย เปิง เหี้ยมึงตายได้ยัง ถ้ามึงโดนขนาดนี้แล้วเลือดมึงยังเขียวอยู่นะกูพูดแค่นี้แหละ ถ้าเลือดมึงยังเขียวนะ ยังเขียวอยู่เลย เลือดมันเมื่อไหร่จะหมดวะเนี่ย โอ้โห เล็งไว้ที่หัว ปัง ใช่ครับเปิ้งเลย กูนี่เปิ้งเลย ไอ้เหี้ยเดี๋ยวไอ้เหี้ย ขอกูลุกกันไอ้เหี้ยลูซี่ลูซี่มึงยิงมันดีไอ้เหี้ยลูซี่ไอ้เหี้ย แม่งโอเคสวย ยิงมันเลยลูซี่ เอ้ยมันมาแล้ว มันยิงมันไอ้เหี้ยยิงมันไอ้เหี้ยลูซี่ยิงมัน ยิงมันเลยลูซี่เหี้ยยิงมันโอ้โหลูซี่เยี่ยมยอด เยี่ยมมากถึงแม้จะไม่แม่นเท่ากูก็เถอะ มาดิ มาดิ ยิงหัวแล้วถอยไปดิ โอ้เหนื่อยไอ้เหี้ยแม่งโคตรถึกเลยไอ้เหี้ย ให้ลูซี่ยิงแม่งตายไปก่อนลูซี่มึงเป็นอมตะ มันเป็นอมตะไหมว่าลูซี่ เอา ลูซี่ไม่ได้เป็นอมตะเลย ลูซี่ไอ้เหี้ยแม่ง ลูซ เดี๋ยวกูขอ AK แป๊บ ไอ้เหี้ยมันโคตรส้นตีนเลยไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูเล่นแน่ มึงฆ่าลูซี่ ใช่มึงฆ่าลูซี่ มาดิ กดหมดแม็กเลยอะมาดิ มีกด2ปุ่มแม่งก็เท่าเดิม มาดิ ไอ้เหี้ยมาดิ sniper ไป เปิ้ง เปิ้ง เปิ้ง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  กูรัวมากสไนมันแรงแถมแม่งกูก็ยิงรัวชิบหายเลยโอ้โห เกือบยิงก็แตกอีก มา เปิ้ง เปิ้ง เปิ้งเปิ้งเปิ้ง เมื่อไหร่มันจะหมดหลอดวะเนี่ยไอ้เหี้ยมันจะนานแค่ไหนวะเนี่ย ยิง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  เหนื่อย เหนื่อยมาก เหนื่อยมากเลย เดี๋ยวกูไม่ได้ถือระเบิดอยู่เลยเมื่อกี้ เดี๋ยวมึงอย่าเดินตามกูดิอุ๊ยเจ้า เฮ้อ ระเบิดระเบิด เยี่ยมไปเลยยอดไปเลยจัดไป โอ้โหแม่งไม่ตายอีกแล้ว นี่กูใส่เยอะเลยนะเนี่ย แม่งเอ้ย ตายเอือ กูเป็นอมตะไม่ตายมาอุจจะกูลืมกดเล็งไว้ ไอ้เหี้ยแม่งเอ้ยมึงมองบุคคลที่หนึ่งก็ได้มา มาดิ มาดิลุกมาดิ ลุกมาดิ มา ลุกมาดิเหี้ยลุกมาดิลุกมาดิมาลุกมาอีก ลุกมาอีกดิ ลุกมาอีกดิ มาดิ ลุกมาอีกดิ เออไอ้เหี้ย แม่ง รถกูยังอยู่ไหมวะ รถผมน่าจะหายละ มาดิ แค่มึงเข้ามา โอ้อัดรัวๆหน่อยนะจ๊ะ โอ้โหเลือดมันลดแค่เนี้ยมันยังเขียวอยู่เลย โอ้โห ไปเรื่อยเรื่อยเว้ย เปิดหัวเข้าไปอย่ายอมแพ้ กูเหนื่อยเหี้ยเหนื่อยจริงนะเนี่ย ไอ้เหี้ยมันขอหน่อยดิ ไอ้สัตว์แม่งนี่ แม่งนี่ไอ้เหี้ยแม่งนี่ไอ้เหี้ยแม่งนี่ไอ้เหี้ย เหี้ย หญ้านี่ก็สีดำมันเลยเดียว มันยากจังวะ แม่งเช้าแม่งแล้วเนี่ยปรับเวลาไม่ได้ด้วยเดี๋ยวมันบั๊ก ใช้สูตรแล้วไอ้เหี้ยนี่มันอยู่นิ่งไงมัน คงต้องใช้ปืนนี้แล้วสินะกดรัวเลยฮะเชื่อผมเถอะ กดไม่รัวไม่มีวันชนะ กดรัวเล็งที่หัวไปเลย นี่ไอ้เหี้ย กดรัวเล็งที่หัวไปเลยสักพัก เดี๋ยวรอให้มันแดงแล้วผมจะไอ้นี่นะเดี๋ยวมันเสียเวลากันไป รอให้แดงแล้วจะเล่นเลย ไอ้เหี้ยสีเริ่มอ่อนลงแล้วสิมาดิมันจะอยู่ได้นานแค่ไหนเหี้ย ทำดูสิกูตายเหี้ย ปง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  ยิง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 แดงดิเหี้ยยังส้มอยู่นิดนึงเอามันแดงแดง แดงที่สุดเลยฮะ อีก1 2 3 4 5พอ แดงพอละมา ถึกชิบหายเลยเฮียเอาดิ Resident Evil 4ไอ้มุมมองเนี้ย นี่ยิงหัวพี่เลื่อยไงเอ้ย โอ้โหเหี้ยมันโหดเกิน มาดิมาดิมาดิ มาดิมาดิ มาลุกมาดิ ลุกมาดิ มาดิ มาดิเฮีย ไอ้เฮียยายเฮียยา ไอ้เฮียไปไหนละไอ้เฮีย ก็ได้แค่หมาครับน้องๆ มันบักจ้า เดี๋ยวอย่าเพิ่ง คงต้องใช้ไอ้นั่นแล้วสินะ เปิด รัวโคตรเลยจะ รัวแต่ไม่โดนมากูกิ้งหลบได้ เจาะไส้เจาะพุง เฮ้ยเหนื่อยจริงๆเลย ต้องไฟละอย่างเงี้ย ปูด ปูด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 ไปไหนแหละ ไปไหนแล้ว เอา ตายแล้ว โอเค จะ กูก็นึกว่าตายแล้วอีเหี้ย แม่งเอ้ยกูนึกว่าตายแล้วมันกำลังจะกลับเลย มายืนเลื่อยกูเฉย โอ้โห ให้มึงปล่อยให้ไอ้เหี้ยกูขอสักดอกเถอะไอ้เหี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจุ๊บ เปิ้งไอ้เหี้ยแม่งโหดเกิน บางทีแม่งก็โหดเกินไอ้เหี้ยแม่งไม่ได้แล้ว อย่างนี้กูคงต้องเอาจริงแล้วสินะ AK47 เล็งที่หัว อัดไม่ยั้ง เอาได้ตายได้มันก็เอาควายไปได้ เอาได้ ดันตกน้ำไปเลย ตกไปได้น้ำน่ะ ไปเลยตกไปเลย ตกไปได้เออ ลงไปมึงอะ เขาบอกว่าพูดกันว่าฆาตกรว่ายน้ำไม่ได้ จริงหรือเปล่า ฮึบ โอเค หายไปไหนอะ ตกน้ำไปแล้วหายเลย โอเคฮะสำหรับวันนี้การล่าฆาตกร ก็จบลงไปแล้วใช่จบแล้วแค่นี้แหละโอ้โหแล้วมันหายไปไหนวะ หรือว่ามันตายแล้วศพมันรีหรือเปล่า อันนี้ไม่รู้นะ มอมคนที่หนึ่งว่ายน้ำหน่อยโป๊ะโป๊ะโป๊ะ ไป เฮ้ยเหนื่อยจริงๆเลยเว้ยไอ้เหี้ยแม่ง โอ้แค่นี้เลยฮะทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อไปแล้ว